สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ชาวนาปทุมออกฉีดยาฆ่าวัชพืชผงะกลิ่นเหม็นโชยเดินค้นหาถึงกับช็อกพบศพถูกทิ้งไว้กลางทุ่งนะครับ เมื่อเวลา 14.30 น.นะครับวันที่ 5 พฤศจิกายน 58 ร้อยตำรวจโทสุริยาผลชูร้อยเวรสอบสวนสภ.คลองหลวงรับแจ้งมีคนถูกฆ่าและนำศพมาทิ้งไว้กลางทุ่งนาบริเวณหมู่ 4 ตำบลคลอง 4 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี จึงรุดไปตรวจสอบพร้อม พันตำรวจเอกเขมพัฒน์ โพธิพิทักษ์นะครับผู้กำกับการสภ.คลองหลวงพันตำรวจโทการตพลวรรณารองผู้กำกับการสืบสวนสภ.คลองหลวง พันตำรวจโทจิรวัฒน์เปี่ยมปิ่นเศรษฐ์ สารวัตรสืบสวนสภ.คลองหลวงนะครับชุดสืบสวนจำนวนหนึ่งเจ้าที่ ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน1นะครับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติและเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึง ที่เกิดเหตุอยู่ในพงหญ้ากลางทุ่งนานะครับพบศพผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายนอนคว่ำหน้าสวมกางเกงในสีฟ้าเสื้อยืดสีขาวถูกถอดออก มาอยู่ที่แขนข้างขวาไม่ทราบชื่ออายุนะครับอายุประมาณ 35-40 ปีนะครับรอบสะดือมีรอยสักเป็นรูปวงกลมตรวจสอบตามลำตัว ผู้ตายว่าชายโครงซ้ายถูกแทงด้วยของมีคม3แผลกลางหลัง1หลังต้นคออีก1แผลนะครับและที่กะโหลกศีรษะถูกตีด้วยของแข็งจนแตก แพทย์ระบุว่าเสียชีวิตมาไม่น้อยกว่า1สัปดาห์ จากการสอบถามนายแสวงโมดาน จากอายุ 53 ปีนะผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4ให้การว่ามีชาวนามาฉีดยากำจัดวัชพืชนะครับที่แปลงนาข้าวและได้กลิ่นเหม็นเหมือนมีอะไรตายจึงช่วยกันค้นหาแล้วก็พบ ศพผู้เสีย ชีวิตนะครับนอนตายอยู่กลางทุ่งนาดังกล่าวนะครับ ตนจึงมาดูและแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบนะครับ ด้านเจ้าหน้าที่หลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะครับและไม่พบหลักฐานว่าผู้ตายเป็นใครมาจากไหนโดยจะได้ตรวจกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงคาดว่าคนร้ายคงไม่ต่ำกว่า2คนนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงมอบศพให้กับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงนำส่งสถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะครับ